สวัสดีครับนี่ครับข้อหนึ่งก็กระถางหนึ่งจิโตะที่กลายร่างเรียบร้อย
สวัสดีค่ะ โอ้ โอ้
ด่างน้อยแต่ด่างนะ <laughs> แรมากๆเหมือนกันปล่อยแค่ต้นละไม่ถึงหมื่น
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับ Yui momo Channel นะคะ วันนี้นะคะพาทุกคนมาร้านmarvel ค่ะ อยู่คลอง2นะคะ ที่นี่เป็นร้านไม้ด่างนะคะ ต้องขอขอบคุณเชอร์บาอาหารเสริมต้นไม้เพื่อต้นไม้ที่คุณรักด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
แทนมาถึงแล้วนะคะ ร้าน น้องmarvel นะคะนี่นะคะค่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน อันนี้คือสวนในบ้านเลยนะคะ ก็คือทำขายในบ้านปลูกเองเลี้ยงเองนะคะ นี่มีรูปน้องหมาแบบนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะคะ ว่าสวนข้างบ้านเวลาทำแล้วเป็นยังไงบ้าง สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรกันบ้างคะ
ผมซันครับ
ฟิลค่ะ
น้องซัน น้องอะไรนะคะ
ฟิลค่ะ
น้องฟิลนะคะ โอ้อันนี้คือ เป็นการทำ ต้นไม้ในบ้าน คือเป็นเสริมหรือว่าเป็นหลักคะ
ครับผม แต่ก่อนจริงๆก็ทำเสริมปลูกเล่นๆอะไรเงี้ยครับทำไปทำมารายได้เยอะกว่าธุรกิจหลัก2-3เท่าเลย
อ๋อ <laughs>
ก็เลยจริงจังขยายมา
ตอนนี้ก็เลยเป็นหลักแล้ว
ตอนนี้ก็เลยเป็นอาชีพ
ครับ
ค่ะ
หลักแทนโอ
ใช่ครับ
ใช่
้ต้นไม้สวยๆทั้งนั้นเลย ตอนนี้ก็เลยเป็นอาชีพหลักเลย เดี๋ยวมาให้น้องซันกับ
ใช่ครับ
น้อง
ฟิลส์
ฟิล
น้องฟิลแนะนำดีกว่าว่ามีต้นไม้อะไรในบ้านบ้าง
ค่ะเชิญเลย
โอเคครับหลักๆของเราเริ่มจากโซนข้างหน้าก็จะเป็นกลุ่มซินโกเนียมนะครับ
ซิงโกเนียม
ก็หลักๆที่เรามีก็จะมีทั้งพวกวางข้อมีทั้งตัวต้นแม่ที่ ให้แบบว่า
โอ้ใบใหญ่มากอันนี้
ใช่ที่ลูกค้าสามารถเอาไปทำต่อยอดชำต่อได้เลย
อืม
นะครับสำหรับคนที่แบบว่าไม่อยากค่อยๆปลูกหรือว่าค่อยๆทำจำนวนก็สามารถเอาต้นแม่อย่างมิ้วอย่างเงี้ยครับต้นหนึ่งสามารถแบ่งเป็น20กระถางได้
อ๋อ 20กระถางได้
ใช่ครับก็สามารถทำขายได้เลยอันนี้แพนด้าใช่ครับมีโมจิโต้แพนด้ามี Pink Illusion ข้างในนิดหน่อย
อันนี้ก็จะเป็น
เพราะว่าเราปล่อยไปค่อนข้างเยอะแล้ว
ซิงโกเนียมซิงโกเนียมคือแดดร้อย
ซิงโกเนียม แดดร้อยช่วงเช้าครับช่วงเช้าใช่ครับ
ร้อยไหม ร้อยช่วงเช้า อ๋อ
คือบางตัวก็ชอบแดดมากแต่จริงๆตัว Pink Alu ถ้าเกิดว่าแดดแรงไปตัวสีชมพูมันจะ drop ลง
อ๋อ
ครับผมเราเลยไว้ด้านในนะครับ
ไว้ด้านใน
ก็จะมีตัวไหลขาวฮอลแลนด์อยู่ริมนู้นนะครับ
ไหลขาวฮอลแลนด์นี่อย่างนี้ถ้าซื้อแบบเป็นกระถางนี้เท่าไหร่อะคะ
ถ้ากระถางนี้ปล่อยอยู่6,000ครับ
กระถางนี้6,000คือใหญ่มากๆนะคะโอ้โห
ครับ
เลื้อยไปทางซ้ายทางขวาเยอะแยะมากมาย
สามารถ ใช่แบ่งได้10กว่ากระถางเลย
โอ้เยอะมาก
ครับ ตัดดีๆก็อาจจะได้20ครับผม
แล้วถ้าเป็นมิ้วอย่างเงี้ยคะ
มิวนี่ตอนนี้ก็เหลือแค่8,000พอครับ
อ๋ออันนี้ 8,000
แบ่งได้ 20กระถางเลย
แบ่งได้20กระถางเลย
ใช่กระถางขายกระถางละ
เยอะมาก
นี่คือเลื้อยเลื้อย
โอ
นี่ครับข้
แบบว่า
้
อหนึ่งก็กระถางหนึ่ง
ข้อหนึ่งใช่ค่ะซอยได้
เลื้อยมาเยอะมาก
ใช่ครับ
ซอยได้เยอะมาก
ซอยได้เยอะมาก
ใช่ช่วงนี้เซลล์อยู่ครับเมื่อก่อนกระถางละ1,500เออ15,000โทษที
อ๋อเมื่อก่อนคืออันเนี้ยอย่างเงี้ยกระถางละ
ไซส์เนี่ย 15,000
15,000แต่ตอนนี้คือ่
ใช
เหลือ
8,000 เท่านั้นครับ
8,000 8,000เท่านั้นนะคะก็
สำหรับคนดูของchannel
ซอยได้
คุณยุ้ยนะครับ
อ๋อได้อีก20กระถางด้วย
<laughs> ใช่ครับ
มอนกระดาษก็มีข้างล่างอันนี้ขายไหมคะ
ขายครับผม
ขายเหมือนกันอย่างนี้เท่าไหร่คะเนี่ย
ก็ปล่อยไม่แรงครับ3-4 พันครับ
โอ้ตรงนี้ 3-4 พันเองนะทุกคนคือ
ใช่ครับ
ขนาดกระถางนี่คือใหญ่มากแล้วนะคะ
ครับ
ใบก็ใหญ่มากแล้ว
ครับ
ปกติเมื่อก่อนคือถ้าต้นขนาดนี้นี่คือแบบราคาสูงอยู่เนาะ
ใช่ครับเกือบหมื่นช่วงพีคๆครับผมคือเรามีแผนจะปรับสวนเป็นระบบ
เป็นหมื่นเนาะ อันนี้ก็คือ
EVAP เร็วๆนี้ครับก็เลยจะมีการเคลียร์พื้นที่นิดนึง
อ๋อก็ จะทำใหม่อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับเราเพราะเรา ครับผมอยากให้มัน
อุ้ยอย่างนี้ต้นใหญ่มากเลยค่ะอย่างนี้คือ
อันนี้โมจิโตะที่กลายร่างเรียบร้อย
ไกลล่างเรียบร้อยแล้ว
กลายเป็นสีเขียว
ต้นนี้ขายไหมคะ
<laughs> ต้นนี้ก็ขายครับ
มันก็ยังไม่เขียวนะมันก็ยังแบบมีลายอยู่
ยังมีลายอยู่แต่มันอาจจะยังไม่คางคกเหมือนตัวที่import เข้ามาอย่างกระถางนี้ก็
อ๋อ กระถางนี้
8,000พอครับ
8,000
8,000 พอครับ
ใหญ่ขนาดนี้นะคะกระถางนี้คือ 8,000 บาทนะคะโอ้
ที่นี่ครับ
คือใหญ่มากจริงๆ
ครับของเราปลูกเองงั้นง่ายๆบ้านๆก็ปล่อยราคาไม่แรงครับ
ร้านนี้โอเคมากเลยนะคะราคาดีมาก
ครับ
นะคะต่อมาเป็น
ถ้ามุมนี้จะเป็นมุมปลูกเล่นแล้วครับตรง
ปลูกเล่นโซน Green
อ๋อนี่ปลูกเล่นสาย
<laughs> ใช
Wall
สะสม่เทส
สายสะสม
คือยัง
ของเราเองก็
อ๋อของน้องฟิล
คือจริงๆของฟิลก็ปลูกมาตั้งแต่ก่อนโควิดรอบแรกอะค่ะก็ปลูกเล่นๆอะไรเงี้ยแล้วก็เก็บตัวที่เราชอบ ไว้คือแล้วก็ซื้อแล้วก็ขายเรื่อยๆจนขายไปแล้วมันมีกำไรมากกว่าที่แบบงานหลักอีกก็เลยเริ่มทำจริงจังพวกนี้ก็เลยแบบว่า เป็นมุมสะสมคอลเลกชันส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ฝั่งนี้เลยสวยๆทั้งนั้นมีการส้มด่างด้วย
นะครับ ใช่ ครับผมหลักๆก็จะแบ่ง้เป็นโซน
โอ
philo ก่อนนะครับตรงนี้ก็จะเป็นโซนมอนสเตอร่าที่เป็นตัวบอสินะครับสุดท้ายก็จะเป็นตัวฝั่งที่เป็นเดลิซิโอซาเป็นพวกไม้
ค่ะ ค่ะ
rare ต่างๆที่
โอ้โห
นักสะสมชอบนะครับผม
ไม้แรจริงๆ
ใช่
มีต้นไหนอะไรราคายังไงเท่าไหร่บ้างคะ
ก็โอเค อย่างตัว Jungle Fever ก็ปล่อยอยู่50,000ครับผม
อันนี้ 50,000
ใช่ครับ
โอ้อันนี้ 50,000นะคะ
แต่ ตัวพินนายังไม่สวยยังไม่ปล่อย
โอ
<laughs> รอก่อนรอแป๊บหนึ่ง
้ แอบเห็นแบบคือน้องแอบอยู
<laughs> น้องแอ่บอยู่ขอปั้นน้องแป๊บหนึ่งก่อน
แอบอยู่ สีสวยอยู่นะสีชมพู
ครับผม ครับ
โอ้
ส่วนก้านส้มอันนี้ก็6ใบแล้วปล่อยอยู่290,000ครับ
อันนี้ 290,000นะคะมี 6ใบนะคะ
ใช่ ใช่ 6 ใบใบละไม่ถึง50,000คุ้มมากแต่ว่าเราก็ปล่อยไม่แรงครับ 290,000ใช่
แต่ตอนนี้คือเหลือ 50,000 290,000นะคะใบละ 50,000
6 ใบเลยครับด่างจัดๆเลย
โอ้
ครับ
แจ่มมาก
ครับ
อันนี้ต่อมาเป็น
domestic ครับตรงนี้ก็จะตั้งแม่ก่อนนะครับ
อ๋อนี่ก็ตั้งแม่หมดเลยไวโอลินนี่ก็ตั้งแม่เหมือนกันใช่ไหมคะ
ตั้งแม่ก่อน ไวโอลินก็ตั้งแม่จิ๋ว
ไวโอลิน เวลีเลี้ยงยากไหม
ยากค่ะคือถ้าเลี้ยงอ่ะไม่ยากเท่าไหร่แต่การที่ทำให้เขาด่างเสถียรนะคะมันยาก
อ๋อ
คือเลี้ยงจริงๆก็เหมือนกุ้งเลยค่ะก็ปล่อยทิ้งไว้
อืมอืม
แล้วเขาก็จะโตของเขาแต่ว่าการที่เขาจะออกใบมาด่างอย่างเงี้ยมันก็ยากอย่างอันเนี้ยก็ต้นนี้ก็ด่างไปเอ้ย
เขียวใช่ไหม
เผือกเผือกไปสามใบแล้วแต่เขาก็เหมือนคลอโรฟิลเขาไม่มีเขาก็หลุดไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เผือก อืม
การที่ทำให้มันด่างเสถียรมันยากแล้วมันก็เลยทำจำนวนยากก็เลยราคาก็ค่อนข้างสูง ตอนนี้ก็มีต้นเดียวก็เลยเก็บไว้ก่อน
อ๋อ ก็เลยไปตั้งแม่ไปก่อนตรงนี้แล้วก็มาเป็นตรงนี้
ใช่ ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ก็เป็นมอนสเตอร่าอัลโบนะครับ
มอนสเตล่าอัลโบค่ะ
ใช่ครับตรงนี้ก็ตั้งแม่เหมือนกันแต่ถ้าที่เราขายก็จะเป็นพวกไม้ยอด3ใบอะไรเงี้ยครับ
อืม
อย่างต้นนี้3ใบก็15,000เท่านั้น
ต้นนี้3ใบ 15,000
ใช่นี่ด่างสวยๆเลย ส่วนอันนี้ด่างน้อยหน่อย5ใบปล่อยอยู่แค่25,000ครับ
อ๋อ อันนี้25,000นะคะด่างน้อยหน่อยก็คือ 25,000
ใช่5 ใบด่างน้อยหน่อย อันนี้ก็4ใบใบใหญ่รูชีทแล้วแค่15,000เท่านั้น
อันนี้15,000
ใช่ตัวนี้เซล้ล์อยู่ครับผม
โอ สวย สวยมากค่ะ
ส่วนอันนี้อันนี้ยังไม่ได้ปล่อย
อันนี้ยังไม่ได้ปล่อย
<laughs> ต้นนี้รักมากครับเอาโวต้นนี้
อ๋อแสดงว่าแบบเลี้ยงไว้ตั้งแต่แรกๆหรือว่าแบบ
ใช่ครับ
ชอบลายชอบอะไรของเขาด้วยใช่ไหมคะ
ชอบลายครับอันไหนที่เราแบบว่ารักมากๆแล้วก็เก็บไว้
เก็บไว้
ใช่ครับอันนี้เป็นฟูมินนะครับ มี1 ใบ2หลอดเอ้ย2ใบแล้วแล้วก็อีก1หลอดนะครับ
อ๋อ อ๋อ
ก็เห็นเขาบอกว่าน่าจะเข้าต้องใบที่4ใบที่5มันถึงจะเริ่มเข้ามิ้น ก็เดี๋ยวรอดูก่อน
อ๋อ เราดูก่อนว่าจะยังไงต่อเนาะ
ใช่ใช่
เราดูว่าน้องจะเป็นยังไง
ถ้าใครสนใจก็ปล่อยนะครับต้นนี้ 1 3 ใบหลอดปล่อย350,000พอ
ต้นนี้เท่าไหร่คะ ต้นนี้350,000นะคะโอ
ครับ อัน้นี้ก็เป็นมิ้นท์เหมือนกันครับ ด่างน้อยแต่ด่างนะ
เข้ามีแล้วนะ
<laughs>
ครับผมเข้ามิ้นท์แล้วนี่ก็มิ้นท์นะครับ
เข้ามิ้นท์แล้วนะ ด่างน้อยแต่ดังนะโอ้เท่าไหร่คะเนี่ย
ใช่ ต้นนี้1 2 3 4อันนี้ปล่อยแค่200,000พอครับ
อันนี้200,000โอ
ครับผม
้
ไม่แพงครับ
สวยสวย
ตัวนี้เป็นตัวเข้าโซนเดลิละนะครับ
ค่ะ
เดลิก็จะเป็นพวกมอนไจแอนนะครับอันนี้เป็นไทคอนแพลตินัม
ค่ะ
นะครับปกติข้างนอกเขา
อ๋อ
ปล่อยกันใบละแสนนะครับถ้าเป็นพวกวางข้อ
อ๋อ
ตอนนี้เราก็เก็บตั้งแม่อยู่ แต่
ลายเขาสวยเนาะอันนี้
ใช่มันจะเป็นลายกระจายกระจายครับ
ลายกระจายใช่มันจะไม่เหมือนไทคอนแบบปกติที่มีกัน
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับเป็นตัวพิเศษครับ
ลายเขาจะเป็นแบบนี้อืม
ก็อันนี้น่าจะใกล้จะยกยอดได้แหละถ้าใครสนใจก็ปล่อยใบละแสนยอด 3ใบ300,000
อืม ใบละแสนนะคะโอ้
ใช่ครับ ส่วนนี้เป็นไม้เพาะเมล็ดมอนสเตอร่านะครับเป็นตัว Yellow Marilyn
โอ
นะค้รับเป็นด่างเหลือง
ด่างเหลือง
ใช่ถ้าเทียบกับตัวบอสิก็จะเป็นตัวออเรียแต่อันนี้เป็นพอเป็นเดลิก็ชื่อ Yellow Marilyn
อ๋อ
ครับ
อย่างนี้ขายไหมคะปล่อยยัง
ตอนนี้ยังครับ
ยังเก็บน้องไว้ก่อน
<laughs> เก็บน้องไหมครับแต่ตรงนี้ก็
ค่ะ
ขายเหมือนกันนะครับ
ตรงนี้ก็ขายเหมือนกัน
ตรงนี้ก็เป็นตัวแรมากๆเหมือนกันครับชื่อDeliciosa White Variegated
โอ
คือปก้ติเนี่ยตัวเดลิที่คนส่วนใหญ่รู้จักมันจะเป็นไทคอนบ้างมิ้นบ้างแต่เนี่ยเป็นใจแอนที่ลายเหมือนอัลโบซึ่งก่อนนั้นเนี่ยหาแทบไม่ได้เลยในไทยเป็นไม้นำเข้าญี่ปุ่นหมดเลยนะครับ
อืม อ๋อ อ๋อ
ก็เพิ่งเข้าตลาดเมื่อกันยาที่ผ่านมานะครับอย่างต้นแรกที่ผม ลงเสนอราคาไป2ใบปิดไปที่ 350,000
โอ้แต่ลายเขาสวยจริงๆ
นะครับ ใช่ใช่ก็คือถ้ามองผ่านๆคนที่ไม่ใช่แฟนพันธุ์แท้ของเดลิเนี่ยเขาก็จะนึกว่าอัลโบธรรมดา
อืม
แต่ถ้าคนที่นักสะสมหรือพวกสวนใหญ่ๆเขาก็จะทราบว่าเฮ้ยนี่มันแรมากนะใบเป็นแสนนะ
อ๋อ อืมอืม
ใช่เพราะแต่อย่างตอนนั้น2ใบก็ปิดไป 350,000 นะครับ
โอ้สวยมาก
แต่อันนี้3ใบเราปล่อยตอนนี้แค่ 200,000 เพราะน้องก็อาจจะมีบาดแผลจากการนำเข้ามานิดนึงก็จะ
ต้องพักฟื้นอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ราคาไม่แรงจริงๆก็ใบใหม่ออกมาละ
ใบใหม่ออก
รากแข็งแรงเรียบร้อยละจริงๆรากทะลุละ
ดูก้านเขาแบบว่า
ใช่ครับ
ด่างหนักหน่วงมาก
ด่างจัดครับผม
โอ้
หรือถ้าใครงบไม่เยอะก็จะมีตัวเดลิไว้เหมือนกันที่ด่างอันนี้ฮาฟนะครับแล้วก็ด่างน้อยด่างน้อยอันนี้ก็ราคาเบาๆอยู่ 60,000
อันนี้60,000
ใช่แต่ว่าเป็นพันเดียวกัน
อ๋อเป็นพันเดียวกัน
ใช่ครับ
เป็นพันเดียวกันแต่ว่าตอนนี้60,000นะ
ใช่ครับอันนี้ก็เหมือนกันครับเป็น4ใบแต่ว่าดันหลุดเขียวไป1งงมากก้านขาวมาสวยแต่ใบเขียวอันนี้ก็ปล่อยอยู่120,000ครับ
<laughs> อันนี้120,000นี่ก้านเขาก็ลายมันลายด่างนะ
ใช่ ใช่ก้านลายมาเลย
เดี๋ยวลายอาจจะยังไม่ออก <laughs> รอดูรอดู
ครับ <laughs> รอดู ครับ ส่วนอันนี้ก็เป็นตัวเดลิกลายครับ เราก็รอดูอยู่ว่าลายเขาจะ
อ๋อ อันนี้ก็สวย
เป็นลายพิเศษเหมือนกันใช่
อืม
ก็ตาม plan คืออยากจะเก็บตัวเดลิให้ครบทุกตัว นะครับสะสมไว้ข้างในเรียนเชิญครับข้างในก็จะเป็นไม้ที่เรา จำหน่ายทั่วไปนะครับ
จำหน่ายทั่วไป
ก็จะมีซิงโกเนียมไหลเหลือง
โอ้ลายเหลืองนี่อย่างนี้กระถางเท่าไหร่คะหรือว่าแล้วแต่กระถาง
นะครับ ก็แล้วแต่ไซส์ครับแต่ก็ใบหนึ่งถ้าไซส์เล็กก็ใบละพันเท่านั้น
อ๋อ อ๋อไซส์เล็กใบละพัน
ใช่ครับไซส์ใหญ่อาจจะใบละ 2,000
ไซส์ใหญ่ใบละ2,000 นะคะสำหรับลายเหลืองตรงนี้
ครับแต่ถ้ามันมี หลายๆใบก็ลดได้ครับ
ลายนี้สวย
ครับผม
อันนี้สวยอะค่ะอันนี้คือ
อันนี้เป็นโชค9ชั้นด่างหินอ่อน
โอ้สวยมากเลยอย่างนี้ปล่อยไหมคะเนี่ย
นะครับ อย่างนี้ยังไม่ปล่อยครับ <laughs> มีต้นเดียว
ยังไม่ปล่อยสวยมากเลยเนาะแล้วก็สีชมพูด้วย
ครับ
และเนี่ยค่ะ
อันนี้เป็น Pictum tricolor ครับอโกนิมาอันนี้ก็เก็บเหมือนกัน
อ๋อ เก็บเหมือนกัน
<laughs> ใช่เพราะแปลกมากในต้นเดียวมีสองแบบผมก็ได้มาแบบงงๆเหมือนกัน
สองแบบ อืมลายเขาสวยเนาะ
ใช่ ครับ
อืม
อันนี้ก็เป็น ตัวประกายดาวนะครับต้นนี้ปล่อยอยู่
ประกายดาว
12,000ครับผมเป็นไม้หน่อนะครับก็ต้นใหญ่เหมือนกัน
ต้นนี้12,000 นะคะ อ๋อเป็นไม้หน่อ อันนี้12,000นะคะ
ครับ
โอ
ตรง้นี้ก็เป็นโซนภูชลุนะครับ
ภูชรุด่างเต็มเลย
ก็ เราก็จะมีทั้งปลูกเองบ้างนำเข้าบ้างพอนำเข้ามันก็จะมีแบบ มีไหม้บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็ปล่อยไม่แพง
อ๋อ
อย่างตัวนี้จริงๆเป็น ปล่อยแค่ต้นละไม่ถึงหมื่น บอกเลยราคานี้ดีมากฉลุเหลืองใช่หน่อมีหน่อแล้วนะครับสนใจก็ติดต่อได้นะครับหมดเลย
อ๋ออันนี้ไม่ถึงหมื่น พอบอกราคากลมๆได้ไหมคะไม่
ก็ ประมาณ ตอนที่เราเซลล์11 11ปล่อยอยู่ใบละ 8,888 บาท
โอ้8,888 บาท
ครับมีหน่อแล้วรากดีแล้วนะครับผม
อันนี้ก็สวย
ใช่
อันนี้ปล่อยไหมคะ
ปล่อยค่ะ
อันนี้เท่าไหร่คะ
เออเอาไป18,000พอ
อันนี้18,000นะคะต้นนี้ก็
ค่ะ
ใช่
สวย
ต้นนี้เป็นฉลุอินโดนะครับปล่อย
อ๋อ
3,500
3,500
เท่านั้นครับ
โอ้ฉลุอินโด 3,500ราคาดีงาม
ใช่ครับ ครับ
แล้วก็มีเบอร์ม้า
เบลมาร์ค
เบอร์ม้าเท่าไหร่
เบอร์มาก็มีค่ะเริ่มต้น1,000ค่ะ
เริ่มต้น1,000บาทโอ้โหใบเยอะมากนะคะ
ใช่ 1,000 ค่ะ 1,000
คุ้มมากครับ
โอ้ เริ่มต้น1,000บาทนะคะสำหรับเบอร์มาร์กนะคะน้องฟิลบอกจัดให้
ครับฝั่งนี้ก็จะเป็นดงกุ้งนะครับก็
ดงกุ้ง
เท่าไหร่
กุ้งสวยมาก
กุ้งถ้าใบเล็กใบละ5,000ค่ะถ้าใบใหญ่ก็ใบละ
6-7 พันแล้วแต่
6-7,000ใช่
ครับ
ถ้าใบใหญ่ก็คือใบละ6-7
7,000
พันแต่ถ้าสมมติว่าแบบตัวเล็กๆเล็กๆแบบอย่างนี้
5,000
ใช่ครับ
ค่ะ
ก็ตัวละ5,000 ในกระถางมีกี่ใบก็คือนับเอาประมาณ
ใช่ นับเอา
ครับ
นี้ โอ้
แล้วก็มีส่วนลดนิดหน่อยอะไรเงี้ยครั่บ
ใช
โหสตรอเบอรี่ไอซ์ใช่ไหมคะ
ค่ะสตรอเบอรี่ไอซ์ค่ะ
ใหญ่มากเลย
ใช่
ใช่
เท่าไหร่คะ
ต้นนี้
ใหญ่มาก
ต้นนี้ซื้อมาก็4,500แล้วค่ะก็ขาย5,000
<laughs> โอ้5,000
แบ่งปันครับราคาแบ่ง
ได้เลยแบ่งปัน
เป็นราคาแบ่งปันนะคะเผื่อใครอยากได้ตัวใหญ่ๆนะคะอันนี้คือแบบใบคือใหญ่มากเท่ามือเลยอุ้ยมีนี่ด้วยมีเดียม
ปัน ใช่ ใช่ครับ
ใช่อ่ะมีเดียมมีเดียม
เท่าไหร่คะอย่างนี้
พวกนี้ก็1,200ค่ะ
1,200 ต่อต้น
ใช่ ต่อต้นค่ะ
โอ้ราคาดีมากเลยค่ะสวยมาก คือลายสวยมาก
เราปลูกเองเลี้ยงเองชำเองอะค่ะมันก็เลยแบ่งได้ราคาดี
อ๋อ ปลูกเองเลี้ยงเองชำเองอันนี้ก็ขายเหมือนกัน
เราไม่ได้มี ใช่ค่ะ
เป็นกระถางเป็นใบๆอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ครับอันนี้เป็นโซนม่อนเหลืองออเรียนะครับ
อ๋อ
ตอนทุกตรงนี้ก็ตอนโปรเสร็จก็ปล่อยกระถางละ11111เท่านั้น11,000
อ๋อ11 11ก็ 1111
ใช่ ก็ยังยาวถึงวันที่ ถึง15พฤศจิกายนแต่ไม่
15พฤศจิกา
ครับ
นะคะ โอ้สวยมาก แล้วก็เห็นมีไตรคัลเลอร์
ไตคัลเลอร์ครับผม
อย่างนี้ขายยังไงคะ
อันพวกนี้จริงๆตั้งแม่ค่ะ
อ๋อตั้งแม่
พวกนี้จะเป็นต้นตั้งแม่แต่พวกต้นขายจะมี
ครับ แต่เดี๋ยวจะมีวางข้ออยู่อีกฝั่งหนึ่ง
อ๋อ
มีค่ะ
ครับ
อุ๊ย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 อันนี้สวยมาก
อันนี้เป็นดง
ดงตั้งแม่
ตั้งแม่เหมือนกันใช่ไหมคะ
ตั้งแม่ครับผม
ก็คือเราวางยาวไว้อย่างนี้เพื่อที่แบบเวลาที่เราอันนี้เราก็หั่นหั่นหั่นใช่ไหม
<laughs> ใช่ หั่น
ใช่
รากจะแข็งแรงจะปลอดภัยครับลูกค้าเอาไปการันตีว่า
เออสวยมาก
มีรากแน่นอน
รอดปลอดภัย
โอ้ EP
ครับ
ตัดได้เลย
สวยมาก
จริงๆ EP Marble เรามีหลายต้นค่ะแต่ว่าเราหั่นไปหลายต้นแล้วเหมือนกัน
ครับ ใช่อันนี้ตัดไปหั่นไปแล้วนี่แทงหน่อกันยุบยับเลย
พอเวลาเขาเยอะๆหลายๆต้นนี่คือเขาสวยมากเลยเนาะ
ใช่ครับ
เออสวยมากจริง
เนี่ยปลูกอย่างนี้ข้อดีคือตอนเราหั่นปุ๊บเราแช่ไว้2วันหน่อแทงเลย
ๆโอ
พอ้รากมันไม่ได้กระทบกระเทือนแล้วก็เต็ม
รากเขาเดินแล้วอะไรอย่างเงี้ยเราแค่หั่นอืม
กระถางอยู่แล้วใช่ครับ ก็ เพื่อความปลอดภัย <laughs> เพราะบางทีเราขึ้นหลักบางทีก็ไม่ชัวร์ว่ารากจะเยอะหรือเปล่า
เดี๋ยวเรา ใช่ไหม
ครับ
การมาอย่างนี้ยูว่าโอเคดี
ครับแข็งแรง
สำหรับน้องเนาะ
ใช่ครับ
อุ้ยนี่ก็สวย
ครับ
อันนี้ก็สวย
ครับผม
โอ้
ก็ถ้าใคร
อันนี้
อันนี้เป็นตัวออมเพชรด่างนะครับ Scramble Egg นะครับ
ออมเพชร ด่าง สกอมเบอร์เอก
ต้นนี้ปล่อยอยู่ 55,000 พอ
อันนี้55,000นะคะโอ
ใช่ข้างนอกเห็นเขาวางข้อกันใบละ
้
15,000 18,000 ก็มี
ใช่ใช่
ครับ
เพื่อนมองหาอยู่นี่
อันนี้เป็น
นี่มีก้านส้ม
ก้านส้มเนื้อเยื่อครับลุ้นด่าง
ก้านส้มเนื้อเยื่ออย่างนี้ขายไหมคะอย่างเงี้ย
ขายครับก็
อย่างนี้ก็
1,500ค่ะ
1,500 เท่านั้นครับ
กระถางละ 1,500โอ้
แต่อันนี้คือกุ้งนะคะเป็นกุ้ง
อ๋ออันนี้กุ้ง
หลุดมา
แอบหลุดมา
อ๋ออ๋อ
<laughs>
มีเหมือนกันส้มด่าง
อันนี้คือก้านส้มนะคะกระถางละ1,500นะคะก็คือเป็นแบบจิ๋วๆแบบนี้นะคะประมาณนี้นะคะ
เนื้อเยื่อจากแม่ด่าง
ครับข้างล่างก็จะเป็นพวกแพนด้ากับพิงอลูชั่นวางข้อครับ
อืม แพนด้า อืม
ก็ราคาไม่แรงเริ่ม 2,000 ครับผม
ราคา2,000 บาทนะคะเริ่มต้น
ตัวพิงอลูชั่นครับ
โอ
ถ้าต่อใบนะครับ
้ สวยมาก
ใช่
และนี่ก็เป็น
ตรงนี้เป็นมิลคอนครับเริ่มกระถางละ
มิ้ว
500
500 เท่านั้น
อันนี้กระถางละ 500นะคะเริ่มกระถางละ500
ใช่ครับ ถ้ามาซื้อที่สวนก็จะเป็นราคานี้แต่ถ้าซื้อออนไลน์ก็
โอ้
อาจจะมีบวกอีกนิดนึงใช่
อีกราคาหนึ่ง ก็ต้องมีค่าส่งค่าแพ็คอะไรด้วยเนาะ
ใช่ครับ ครับผม
โอ้และอันนี้คือการเพาะแบบ
เป็นโซนอนุบาลครับถ้าเกิดว่าต้นไหนที่เราวางข้อแล้วรากมันยังไม่ค่อยเยอะก็ชำน้ำก็จะปลอดภัยกว่าลงวัสดุปลูกเพราะเราก็จะเห็นการเปลี่ยนแปลงรากมาไม่มาใช่ครับ
ชำน้ำอะไรเงี้ย อ๋อ เห็นรากเขาโอ้ใบแข็งแรงมากอะ
ใช่ครับเนี่ยครับรากยังไม่มาแต่ว่า
ไม่เป็นไร
หน่อโผล่เฉยก็นี้ก็เราก็งงๆเหมือนกัน
อืม <laughs> เออเออเออมีหน่อเฉย
<laughs> นี่ก็จะเป็นโซนชำน้ำของโบ้เหมือนกันครับเนี่ยรากมาแน่นอนปลอดภัย
อ๋อชำน้ำ เราก็ต้องใส่แบบอันนี้เหมือนเลี้ยงปลาด้วยใช่ไหม
ออกซิเจน ใช่ครับก็จะช่วยนิด
พอเขามีรากมีอะไรเสร็จเราก็ค่อย
ค่อยลงวัสดุปลูกครับผม
ลงดิน โอ
นี่ก็เป็นพุชลุที่เราอบไว้อยู่นะครับ
้ อันนี้คืออบนะคะโอ
ใช่ครับ
้
นี่ก็จะเป็นบุษราคำมิ้นเนื้อเยื่อก็อบอยู่เหมือนกัน
อ๋อบุษราคัมมิ้น อันนี้เปิดให้ดูไม่ได้นะคะมองทะลุเข้าไปแทนแล้วกัน
ครับ ก็ใช่ครับ
อ๋อบุษราคัมด่างมิ้นอย่างนี้กระถาง
ใช่ ตอนนี้ลดอยู่เหลือแค่
กระบอกละ
12,000 ครับ
อันนี้12,000นะคะบุษราคัมด่างมิ้นนะคะใครที่แบบว่าเป็นสายบุษราคัมนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เปิดให้พี่เขาดู
ครับ เปิดได้เปิดได้
ไอ้ต้นนี้สวย
นี่ครับ
นี่นะคะบุษราคัมด่างมิ้นนะคะ
ใช่ครับ
เอาไปเพาะได้เลยแบบไปเลี้ยงต่อ
ครับ พร้อมส่งครับผม
อ๋อ
อันนี้คืออนุบาลมา 2 เดือนแล้ว
แล้วอย่างนี้คือเราจะต้องเอาเขาออกมาได้ตอนอายุ นานแค่ไหนหรือว่าเราจะต้องใส่แบบ แก้วอย่างนี้ไปก่อนเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆไซส์เนี่ยบางคนก็เอาออกมาแล้วครับ
อ๋อ
แต่ว่าเรากำลังรอทำโรงเรือนอยู่ถ้าเกิดว่าโรงเรือนเสร็จความชื้นได้เราก็เดี๋ยวเอาออกมา
อืม
ครับ
อ๋อก็จะเป็นประมาณนี้
นี่ก็เป็นอัลโบวางข้อนะครับใบละ6,000
อันนี้เป็นอัลโบ
6,000 4,000ครับ
อันนี้ 6,000 6,000 แล้วก็ 4,000 นะคะ
ใช่ อันนี้ประกายดาว9ใบอยู่ที่ 15,000ครับ
ต้นนี้ 15,000 นะคะประกายดาวนะคะ
ครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นไตคัลเลอร์วางข้อนะครับเริ่มแค่10,000เดียวนะครับ
ไตคัลเลอร์วางข้อตรงนี้นะคะราคา
ใช่ครับเริ่ม 10,000ถึง
10,000 บาท
15,000ครับผม
10,000 ถึง 15,000 โอ้ ดีเลย
ค่ะแม่เขาคือต้นนี้เลย
โอ้ลายสวยแม่เขาลายสวยมากนี้นะคะแม่เขา ลายสวยมาก
อันนี้ก็มีนิดหน่อย
ค้ากันไปเนาะ
เป็นไหล
มี
ไหลเหลืองเป็น
เหลือง
เล็กๆโอ้
ไตคัลเลอร์
ก็จะมีออเรียต้นใหญ่นะครับต้นนี้ก็ปล่อยอยู่ 70,000ครับผม
ต้นนี้ 70,000
ใช่ใหญ่มากแต่ว่ามันจะด่าง4ใบ
โอ้ ต้นใหญ่มาก ด่าง 4 ใบ
ครับ แต่ไซส์นี้คือ50เซนแล้วครับ ใหญ่มาก
นี่คือด่าง4 ใบนะคะ
ครับ
โอ้ มาดูโซนนี้กันนะคะต้นนี้จะเป็นต้น
หูช้างด่างเหลืองครับอันนี้ก็ใบสูง45เซนใบความยาวเยอะสุด25เซนนะครับก็ตอนนี้มี2หน่อที่แทงมาแล้วอยู่ใต้ดินแล้วก็อีก7ตานะครับตอนนี้ปล่อยอยู่แค่
หูช้างด่างเหลือง
50,000ครับ
ต้นนี้ 50,000 บาทนะคะ
ครับ
โอ้แล้วก็ต้นเล็กนี่คือต้นนี้คือสูงมากนะคะสูงมากๆเลย
ใช่ครับต้นใหญ่
มี4 ใบด้วยแล้วใบทุกใบเนี่ยคือด่างหมดนะคะ
มี ครับ
ต้นใหญ่มากเมื่อก่อนถ้าต้นแบบนี้ราคาเป็
ใช่อันนี้
นแสนเนาะบางคนขาย
ใช่ ใช่ครับ นี่2หน่ออยู่ข้างล่างแทงแล้วด้วยครับ
อ๋อมีหน่อแทงแล้วด้วยนะคะ
อยู่ใต้ดินอยู่แล้วก็มี 7ตายังไม่เคยยกยอดนะครับ
อยู่ใต้ดิน โอ้
ก็ปล่อยแค่ 50,000 เท่านั้น
50,000 เท่านั้น
เราขายถูกไปหรือเปล่า
<laughs>
<laughs> ราคาแบ่งปันครับที่นี่
ราคาแบ่งปันเนาะ
ใช่
โอเคมาต้นนี้ค่ะ
แล้วก็ ต้นเล็กปล่อยอยู่25,000ครับ
ต้นนี้ 25,000นะคะ
ใช่ 3ใบ
โอ้ ลายสวยเหมือนกันนี่ โอ้ อันนี้ 25,000 อันนี้ 50,000 นะคะแล้วก็เหลือไปเห็นบอนสี
ครับ
นิดนึงนะคะ บอนสี
อันนี้เป็นตัวหนุมานคุกฝุ่นนะครับ
หันวันคุกฝุ่น
ใช่ครับก็อันนี้ปล่อยกระถางละอยู่ที่ 3,000 นะครับก็จะมีหลายใบอยู่
โอ้เขาสวยมากเลยนะแบบเหมือนใสๆอ่ะใบเขาใสๆโตจะเป็นแบบนี้นะคะ
ใช่ครับพอโตแล้วก็จะเป็นแบบนี้ ครับใน
กระถางละ
3,000 ครับ
3,000 มีเจ้าของไปแล้วด้วย
มีเหมาไป4แล้วครับเหลืออีก 4 ครับผม
มีเหมาไป 4 แล้ว อันนี้นะคะ สวยมากๆเลย ใบเขาจะใสๆทะลุทะลุ ชมพูด้วยเนาะ
ครับก็เป็นเสน่ห์ของ
บอนสี
ตัวบอนสีที่ในต้นหนึ่งมีหลายๆครับผม
ถ้าโตมาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ
ใช่
สวยมากแต่ต้นแม่ไม่ขายเนาะ
ต้นแม่ไม่ขายครับ
น้องฟิวเก็บ
แม่ของแม่ค่ะของคุณแม่ห
<laughs> อ๋อของคุณ
<laughs> คุณแม่
นู
แม่
จอง
จอง
อ๋อคุณแม่เอฟไว้
แม่
ครับ
<laughs>
เรียกว่าเป็นต้นแม่โดยแท้เลย่
ใช
ต้นของแม่
ของแม่เลย
ต้นแม่ของแท้แมกโนเวลนี่ก็ไม่ได้ปล่อยเราเลี้ยงไว้
ใช่อ่ะนี่ลูกรัก ต้นลูกรักจะเลี้ยงให้มันใบใหญ่ๆเลยก็เลยเก็บ้ไว้ก่อน
โอ
<laughs> อันนี้
การส้มนี่ก็การส้มต้นแรกที่ได้มาใช่ที่เริ่ม
ที่เราเริ่มเนาะ
ก็เริ่มใบ
ตั้งแต่ต้นเริ่ม
ใช่เริ่มใหญ่ละก็เดี๋ยวเลี้ยงให้ใบแบบใหญ่ๆเลย
นี่ก็ใหญ่แล้วนะ นี่ก็แบบเป็นศอกแล้วนะ
เออ ค่ะ
จะเท่าแบบว่าคืบหนึ่งแล้ว
เอาให้สุดๆไปเลย
เดี๋ยวน้องฟิวจะพามาดู
ฟิล กล้วยค่ะกล้วย
ต้นกล้วยนะคะอ่ะ
กล้วยด่างของเรานะคะ อันนี้ก็เป็นฟลอริดา บิวตี้นะคะ ต้นใหญ่สูงท่วมหัวแล้ว
ค่ะ
60,000พอต้นนี้ปล่อยเลยแล้วกันใช่
ต้นนี้ 60,000 นะคะปล่อยเลย ปล่อยเลย
ใช่ค่ะเขาด่างจัดอยู่นะคะ ไอ้ไม่ไหม้นี่คือขาว
สีชมพูด้วยนะ แบบก้านเขาอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ปล่อย60,000นะคะ
ค่ะตัวอัน
น้องฟิวปล่อยเทละ
มันมีตาหน่อแล้วนะคะต้นนี้
โอ้มีตาหน่อแล้วด้วยนะคะ
ต้นนี้ก็เป็นปลาปัวนะคะ นี่ปลาปัวหมดเลย
ปลาปัวหมดเลย
15,000ค่ะ
อันนี้ต้นนี้15,000
ค่ะ15,000ฟอร์มโอเคแล้วหลายใบ
โอ
นี่ก็ 15,000เหมือนกัน
้ อันนี้ก็15,000เหมือนกัน
ก็12,000 12,000
อันนี้ก็12,000แล้วก็12,000นะคะ
ค่ะ
โอ้
ลายด่างใบด่างทุกใบค่ะ ไม่มีหลุดเขียว
โอ้ โอเค
ฝากด้วยนะคะพี่
ฝากกล้วยให้น้องฟิวด้วยนะคะ
มาขนไปเองได้เลยนะคะ
<laughs> ขึ้นใส่ตะกร้าให้เรียบร้อยแล้วนะคะ
ยกไปได้เลย
โอ้
ก็จะประมาณนี้ทั้งร้านใช่ไหมคะ
ครับใช่ครับ
ก็ถ้าสมมติว่าแบบมีคนสนใจติดต่อน้องซันได้ยังไงคะ
ก็จะมีทั้งเฟซบุ๊กครับ Marvel Garden ไม้ด่างไม้ฟอกอากาศ แล้วก็ IG นะครับ The Marvel Garden
อ๋อ
2 ช่องทาง หรือถ้าเกิดว่าอยากมาที่สวนก็สามารถ search ใน Google Map ได้เลยว่า Marvel Garden ไม้ด่างไม้ฟอกอากาศ ก็เปิดทุกวันนะครับ ก็โทรมานัดคิวล่วงหน้าได้
เบอร์โทรเบอร์
เบอร์082 นะครับ 541 1988 นะครับ โทรมานัดได้เลย
5411988 นะคะ
ใช่ครับ เคยมีลูกค้ามาตอน5 ทุ่มมา F ต้นไม้ด้วย <laughs> เราก็เปิดครับแหมลูกค้ามาไกล <laughs> ครับผม
<laughs> เนอะลูกค้ามาไกลเนาะโอเค
ใช่ครับ
ก็จะประมาณนี้นะคะ ถ้ามีอัปเดตอะไรก็คือสามารถดูได้ที่ Facebook IG
ใช่ครับ ครับ
ได้เลยนะคะแล้วก็ถ้าใครสนใจต้นไหนแบบอยากจะโทรมาก่อนก็คือตามเบอร์ที่น้องซันให้ไว้เมื่อกี้เลยนะคะ
ครับ ใช่ครับ
โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนะคะสวนมาเวลนะคะ ที่เป็นสวนที่ปลูกในบ้านเลยนะคะ แล้วก็ใครที่สนใจสายมอนสเตล่านะคะ หรือว่าไตคัลเลอร์นะคะ ภูฉลุด่านะคะ ที่นี่มีหลายตัวมากนะคะ รวมกระทั่งบอนสีนะคะ ตัวนี้ถ้าใครสนใจนะคะ อย่าลืมไปช็อปกันนะคะ ตาม ข้อมูลที่ให้ไว้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook IG นะคะ แล้วก็เบอร์โทรนะคะ ก็สำหรับวันนี้จบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ต้องขอบคุณเชอร์บาอาหารเสริมต้นไม้เพื่อต้นไม้ที่คุณรักด้วยค่ะ ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย